สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้วันพุธที่ 27 มิถุนายน 2555 นี่คือรายการดังตฤณวิสัชนา ผมดังตฤณมาตอบคำถามให้คุณเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงทุกคืนวันจันทร์พุธและศุกร์เวลา 3 ทุ่มตรง เพื่อจะทักทายไถ่ถามเข้ามาในรายการนะครับ ให้เข้าไปที่ facebook.com/howfarbooks คำถามแรกของคืนนี้จากคุณธีรพัฒน์ เรียนถามคุณดังตฤณว่าการที่เราสวดมนต์ภาวนาทุกวันแล้วตั้งจิตอธิษฐานขอให้บุญกุศล ที่เราได้ทำตั้งแต่อดีตชาติและปัจจุบันในชาติส่งผลให้สิ่งที่เรากำลังต่อสู้อยู่ ให้ประสบความสำเร็จถึงเป้าหมายซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับหมายถึงว่าเป้าหมายที่ดีนะอยากทราบว่าการทำแบบนี้มันจะมีส่วนช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายเร็วขึ้นหรือราบขึ้นหรือไม่หรือมันขึ้นอยู่กับเหตุและปัจจัยอื่นๆของเราด้วย การสวดมนต์ภาวนาเนี่ยนะ ต้องมองอย่างนี้ก่อน มันเป็นบุญใหม่ ไม่ใช่ของเก่า เป็นพลังใหม่ไม่ใช่พลังเก่า เราทำขึ้นด้วย เลือดเนื้อและ ลมหายใจในชีวิตนี้ด้วยจิต ในชีวิตนี้ชาตินี้นะเป็นของใหม่ไม่ใช่ของเก่าถ้าหากว่ามองเป็นพลังขับเคลื่อนขอให้มองนะว่าเวลาเราจะเดินทางไปไหน ที่จะถึงเป้าหมายได้มันต้องมีพลังขับเคลื่อน และพลังขับเคลื่อนที่สำคัญ นะจะบังคับให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะตกคูหรือเปล่าลงข้างทางหรือเปล่าหรือว่าตรงไปสู่เป้าหมายตามที่กำหนดนะมันขึ้นอยู่กับคนถือพวงมาลัย ต่อให้เครื่องแรงขนาดไหน นะถ้าหากว่าคนถือพวงมาลัยเนี่ย ถือไม่ตรงนะมันก็พลาดเป้าได้ เครื่องหรือว่ารถหรือว่านะล้อหรือว่านะไอ ความเป็นพาหนะนะที่จะพาไปถึงเป้าหมายได้เนี่ยผมขอเปรียบเทียบว่าเป็น ของเก่า เป็นกำลังเก่า ที่ส่งมานะให้ได้มีเครื่องแรงขนาดไหน ได้มีตัวถังรถดีขนาดไหน ได้มีพื้นเบาะนะนุ่มนวล ชวนให้นั่งขนาดไหนนะเราขับไปเนี่ยรู้สึกว่ามันทั้งนุ่มทั้งเงียบทั้งแรงหรือว่านะมันมีความแข็งกระด้าง มัน มีเสียงเครื่องดังนะไม่น่านั่งเอาเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องของกรรมเก่าเป็นเรื่องของพลังขับดันที่มาจากของเดิม แต่ไอ้ของใหม่เนี่ยก็คือพวงมาลัยเนี่ยนะไอ้คนถือพวงมาลัยนี่แหละจะพาไปตรงหรือพาไปเบี้ยว นี่ขอเปรียบเทียบแบบนี้ ถ้าหากว่า เรา สวดมนต์ภาวนาแล้วมีความตั้งใจนะจะเอาบุญเอากุศลที่ได้นั้นมาส่งเสริมให้สิ่งที่เราตั้งใจเนี่ยนะ ไปให้ถึงเป้าหมายเนี่ยได้เกิดความสำเร็จราบรื่นมันก็มีส่วนช่วยเหมือนกัน แต่ว่า ตัวความสามารถใน คือเหมือนกับเรา ทำให้ เอาบุญที่ทำใหม่เนี่ยมาปรุงสติให้ดีขึ้น มาทำให้จิตใจเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้น แต่บอกตรงๆว่าไม่ได้มีกำลังมากพอที่จะพาให้ ไปถึงความสำเร็จได้โดยราบรื่น แต่อย่างใดนะถ้าหากว่ากรรมเก่าของเราวางแผนไว้ให้มีอุปสรรคติดขัดมันก็จะมีอุปสรรคติดขัดนั่นแหละแต่ใจของเรามันจะเป็นใจที่พร้อมสู้ เพราะมันมีกำลังหนุนที่มีความชุ่มชื่นจากการสวดมนต์ภาวนาไงสวดมนต์ภาวนาเนี่ยเป็นบุญเป็นกุศลทำให้จิตชุ่มชื่นทำให้จิตมีคุณภาพ มันก็พร้อมสู้มันก็มีใจสู้มากขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าอุปสรรคมันจะหายไปถ้าหากว่ากรรมเก่าเขาวางแผนไว้อันนี้คือประเด็นที่สำคัญ นะ ตัวความสามารถในการไปถึงจุดหมายได้เนี่ยมันมีอะไรเยอะแยะเลยทั้งความรู้ความเข้าใจในการไปให้ถึง แล้วก็ทั้งกำลังใจนะทั้ง แรงสนับสนุนจากรอบข้างแล้วก็ทั้งไอตัวอุปสรรคที่มันไม่ใหญ่โตเกินไป บางคนเนี่ยถ้าทำบุญเก่ามาดีนะอุปสรรคมันจะเตี้ยมากเหมือนกับก้าวข้ามผ่านไปได้ง่ายๆ แต่ถ้าหากว่า อุปสรรคนะของเรากรรมเก่าของเราเนี่ย นะ วางแผนไว้ให้อุปสรรคมันมีความสูงมาก แล้วใจเราสู้ เราก็ข้ามผ่านไปได้เหมือนกัน ไอตอนข้ามผ่านอุปสรรคใหญ่ๆไปได้เนี่ยสำเร็จเนี่ยนะก็เท่ากับสร้างบารมีใหม่ ขอให้คิดอย่างนี้ก็แล้วกัน ว่า ยังไงยังไงใจเราก็จะสู้ ตัวความตั้งใจนี้ สำคัญกว่าการสวดมนต์ สำคัญกว่าการภาวนาอธิษฐานขอให้ มันมีความราบรื่น เพราะว่าจะราบรื่นไม่ราบรื่นเนี่ยนะ ขอให้มองเลยนะ มันเป็นอนัตตานะ คำว่าอนัตตาไม่ได้หมายความว่าไม่มี แต่มันหมายความว่าเราไม่อาจไปบังคับได้ เราไม่อาจสั่งได้ดังใจ ปรารถนา แต่มันจะเป็นไปตามเหตุปัจจัยที่เหมาะสมซึ่งในที่นี้ ก็คือนะกรรมเก่าเขาวางแผนมาอย่างไรนะครับถ้าเป็นภาษาชาวโลกนะที่เขาไม่ เชื่อเรื่องกรรมเก่าเขาก็จะบอกว่าเป็นความบังเอิญ แต่บังเอิญยังไงล่ะมันถึงได้นะมีคนโชคดีโชคร้าย ที่ออกแนวแบบ แตกต่างกัน เหมือนฟ้ากับเหวนะบางคนก็โชคร้ายอยู่นั่นแหละบางคนก็โชคดีอยู่นั่นแหละ ไอ้นี่แหละคือความ ไม่สามารถจะ ได้ข้อสรุปของชาวโลกนะว่ามันมาจากอะไรกันแน่แต่ว่าของชาวพุทธนี่ นะจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจน ว่ามาจากการวางแผนของกรรมเก่านะครับ คำถามที่สองของคุณ ลันลานะ สวัสดีค่ะพี่ตุล ตอนนี้หนูนั่งทำงานใกล้กับเพื่อนร่วมงาน ที่ เขาค่อนข้างฟุ้งซ่าน ชอบพูดอะไรที่บั่นทอนจิตใจ ในวงเล็บนะบอกหนูรู้สึกว่าเขาไม่พอใจหนูเรื่องแบ่งงานกันทำด้วยค่ะ นะแล้วก็บางครั้งเนี่ยตอนไม่มีสติ จิตก็เข้าไปคลุกกับคำพูดและการกระทำของเขาแล้วเกิดอกุศลและโทสะ ช่วงนี้เกิดบ่อยเลยนะ วันนี้เห็นร่างกายที่กระสับกระส่ายแล้วก็จิตที่กระวนกระวายเมื่ออยู่ใกล้เขา บางครั้งก็ซึมๆขอคำแนะนำว่าควรจะทำอย่างไรดี เมื่อต้องเจอหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานชนิดนี้ เพราะไม่อยากพูดกับเขาเลย กลัวตัวเองฟุ้งซ่านและจิตมีกุศลเศร้าหมอง การกลัวว่าจะมีจิตอันเป็นอกุศลเศร้าหมองนะมันทำให้เรามีจิตอันเป็นกุศลไปเรียบร้อยแล้วแค่ตัวความกลัวอย่างเดียวตัวความไม่อยากเจอตัวความไม่อยากมีอย่างเดียวเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นอกุศลเรียบร้อยแล้ว ขอให้มองอย่างนี้นะ กังวลไปล่วงหน้าหรือว่าตัวห่างออกมาจากเขาแล้วยังมีความรู้สึกว่าทำยังไงดีถึงจะได้ไม่ต้องเจออีกตัวนี้ก็เป็นอกุศลไปเรียบร้อยแล้วเป็นวิภวตัณหาชนิดที่ไม่อาจจะ ได้ดั่งใจอ่ะวิภวตัณหาหมายความว่าทยานอยากในทางที่มันจะ ผลักออกนะทำลายทิ้งไม่อยากมีไม่อยากเอา นะถ้าหากว่าไม่อยากมีไม่อยากเอาในสิ่งที่จะต้องมีในสิ่งที่จะต้องเอา ก็เท่ากับเราสร้างความกระวนกระวายสร้างความทุกข์ทางใจไม่เลิก นึกออกไหมคือ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำลายทิ้งมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาออกไปจากชีวิตแต่เราอยาก อยู่ทุกวัน ให้ มันพ้นไปจากชีวิตเนี่ย ก็เท่ากับเราสร้างต้นเหตุของความทุกข์ สร้างต้นเหตุของความไม่ได้อย่างใจทุกวัน จิตใจไม่มีทางเป็นสุขไปได้เลย ตราบเท่าที่เรายังมีความอยากชนิดนี้อยู่ ต่อเมื่อ เราอยู่กับปัจจุบันได้จริงๆคำว่าอยู่กับปัจจุบันในที่นี้เรามา มองกันอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งเลยนะ อยู่ปัจจุบัน ส่วนของคนส่วนใหญ่เนี่ยแม้แต่คนที่เจริญสติมานานแล้วเนี่ย มักจะเป็นแค่คำพูดสวยๆมักจะเป็นแค่ ข้อความเอาไว้เตือนใจว่าจงอยู่กับปัจจุบันอย่าอยู่ในอดีตอย่าอยู่กับอนาคต แต่เอาเข้าจริงเนี่ย อาการของใจมันอยู่ในอดีตอยู่ในอนาคตอยู่ตลอดเวลาทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเรายังเข้าใจไม่ถูกต้องว่า อยู่กับปัจจุบันหมายความว่าอย่างไรอยู่กับปัจจุบันหมายความว่าถ้าเราต้องไปเผชิญหน้ากับเขา วันละ8ชั่วโมงหรือวันละ4ชั่วโมงก็แล้วแต่ ไอตอนที่จิตใจกระสับกระส่ายร่างกายไม่มีความสงบมีแต่ความกวัดแกว่งเมื่ออยู่ใกล้เขา นั่นแหละปัจจุบันแหละ ตอนที่เราสามารถยอมรับความจริงได้ว่าอยู่ใกล้เขา แล้วมันมีความกระสับกระส่าย ตัวนั้นแหละปัจจุบัน พอห่างออกจากเขามาแล้วร่างกายสงบลงไม่กวัดแกว่งจิตใจ ระงับไม่กระสับกระส่ายเหมือนเดิม นั่นแหละปัจจุบัน แต่ถ้าห่างออกจากเขามาแล้วยังคิดไม่เลิกว่าทำยังไงดีถึงจะไม่ต้องเจอกันอีก ทำยังไงดีเราถึงจะไม่กระสับกระส่าย เมื่ออยู่ใกล้เขาอีกตัวนั้นแหละเป็นอดีตไปแล้ว ตัวนั้นแหละเป็นอาการปรุงแต่งของใจ ที่ทำให้เกิดโทสะทำให้เกิดความขัดเคืองทำให้เกิดความหงุดหงิด จำไว้นะว่า เราจะเรียนรู้ธรรมะแค่ไหน รู้ศัพท์แสงธรรมะเพียงใด แต่ถ้าดูโทสะไม่เป็นดูความขัดเคืองไม่เป็นว่านั่นเกิดขึ้น จากอดีตสัญญานะตัวเราไม่มีทางมีความเจริญก้าวหน้าได้เลย คนที่มีความรู้โทสะ ของตัวเองในขณะที่เกิด รู้ความขัดเคืองรู้อาการปรุงแต่งที่เกิดจากอดีตสัญญา คนนั้นแหละนะได้เห็นอาการปรุงแต่ง อันเกิดขึ้นในปัจจุบันนั้นแล้ว และถ้าหากว่าเราสามารถเห็นความขัดเคืองนั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยงนะคือพอเกิดความนึกคิดขึ้นมาเกิดความพะวงขึ้นมาเรารู้ทัน นะว่าเกิดความขัดเคืองขึ้นมาแล้วในใจ แล้วความขัดเคืองนั้นนะลดระดับลงให้เราเห็น เราเกิดความรู้สึกว่า พอมีอาการรู้เท่าทันปุ๊บมันไม่ปรุงแต่งต่อมันไม่มีความขัดเคือง มันไม่มีอาการทะยานไปในทางอยากไม่มี อยากให้หายไป เราเห็นอย่างนั้นรู้อย่างนั้นเรียกว่าเห็นปัจจุบันของอารมณ์แล้วเห็นปัจจุบันของสภาวะธรรมที่ปรากฏต่อใจแล้ว แต่ถ้าหากว่ายังคิดต่อไม่เลิกนั่นเรียกว่าไม่เห็น แล้วก็จมอยู่กับอดีต ไม่อยู่กับปัจจุบันแล้วส่งจิตออกนอกแล้ว นี่ตัวนี้แหละ ตัวยอมรับตามจริง ว่าเกิดอะไรขึ้น กับภาวะของจิตของใจเราตัวนี้สำคัญยิ่งกว่า การพยายามค้นหาวิธีที่จะออกห่างจากคนที่เราไม่พอใจ จำไว้หลักๆนะสรุปนะก็คือว่า อยากในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะไม่ว่าจะอยากเอาหรืออยากห่าง ไม่ว่าจะอยากได้หรืออยากทิ้งนั่นคือต้นเหตุของความทุกข์ทางใจ และถ้ายังอยากอยู่ทุกวันก็ทุกข์ได้ทุกวัน ตัวความอยากเป็นต้นเหตุของความทุกข์ ไม่เคยเลยที่ความอยากจะทำให้มีความสุข ทางใจไปได้ ท่องไว้นะครับ คำถามที่3ของคุณสมรักนะ ขอโอกาสครับหลังจากเจริญสติแบบเบลอๆมาพักใหญ่ ตอนนี้มีโอกาสได้อ่าน7เดือนบรรลุธรรมเหมือน อ้าวโอเคไม่มีแผนที่อนุโมทนาด้วยนะครับ คำถามของ บอกว่าผมโดดข้ามคำถามไหนเอ่ย อ๋อ โอเค คิดว่า ถ้าโดดข้ามคำถามไหนขออภัยนะแต่ ไม่น่าจะมีนะ ของคุณ ยาย่ายิ้มนะ สวัสดีค่ะพี่ตุลยิ้มอยากถามว่าเวลาเราสวดมนต์แล้วรู้สึกขนลุกมากๆเกิดจากอะไรคะ การที่ เราอยู่ในสมาธิก็ดีหรือว่าสวดมนต์นะซึ่ง โดยสภาพของจิตใจกับร่างกายเนี่ยจะแตกต่างจากเวลาปกติ บางครั้งมันมีความสุขบางครั้งมันมีความ ปรุงแต่ง ไปในแบบที่จะทำให้เกิดปีติ ปีติมีหลายแบบนะปีติแบบ เย็นซ่านนะเป็นสุข เงียบๆแล้วก็นิ่งๆแบบนี้ก็มีเป็นปิติที่ดี แต่มีปิติแบบอื่นอีก ปิติแล้วเกิดความขนลุกปิติแล้วเกิดอาการน้ำตาไหลตัวโยกโคลงหรือว่ามีการผิดปกติใดๆขึ้นมาในร่างกายแล้วก็ภาวะของจิตใจอันนี้ก็เป็นปิติ ชนิดต่างๆที่ท่านจำแนกไว้นะครับ การจะมีปิติ แบบขนลุกมากๆก็มีได้หลายสาเหตุและส่วนใหญ่ก็จะมองกันว่า เป็น เหมือนกับมีใครมาขอส่วนบุญ และเรารู้สึกสัมผัสคือมันมีสัมผัสทางจิตมีเซนส์นะที่ออกมาจากภายในว่า มีภาวะไม่ปกติอยู่รอบๆตัวอะไรแบบนั้นนะ ถ้าหาก จะ ให้ดีที่สุดนะเราตระหนักว่าเราไม่สามารถรู้ได้โดยตัวเองว่านะมีอะไรมากระทบให้เราเกิดความรู้สึกขนลุกขนชันหรือว่าเกิดความรู้สึกสยองอะไรแบบนี้นะทางที่ดีที่สุดก็คือให้แผ่เมตตาซะ แผ่เมตตาในขณะนั้นเลยตอนที่ขนลุกแล้วไม่กล้าสวดต่อ นะก็ ขอให้แผ่เมตตาให้เป็นด้วยนะ คนส่วนใหญ่จะแค่ท่องสัพเพสัตตาอเวราโหนตุหรือไม่ก็ขอให้ไปที่ชอบที่ชอบเธอนะ เป็นการแผ่เมตตาด้วยความกลัวอยากให้เขาไปให้ห่างๆอยากให้เขาไปพ้นๆอยากให้เขานะไม่มารบกวนเราไออาการแบบนี้เขาเรียกว่าแผ่เมตตาด้วยความทุกข์มันไม่มีทางหายกลัวไปได้หรอก แต่ถ้าหากว่า เรา เกิดความกลัวเกิดความขนลุกขนชัน ขึ้นมานะ ก็ กลับไปตั้งต้นใหม่กลับไปกราบองค์พระปฏิมานะครับด้วยความรู้สึกนอบน้อมเคารพอาการนอบน้อมเคารพมากๆเนี่ย จะทำให้จิตของเรามีความนิ่มนวลจะทำให้ใจของเราเนี่ยมีความนิ่ง นะมีความเป็นกุศล มีความสว่างขึ้นมาชั่วขณะหนึ่ง นะนั่นเรียกว่าสร้างเหตุแห่งความสุขขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็เดินหน้าต่อนะด้วยการสวดมนต์โดยที่มีใจเคารพในพระรัตนตรัยนะไม่ใช่สวดมนต์แบบนกแก้วนกขุนทองแต่สวดด้วยใจที่มีความสว่างใจที่มีความอิ่มใจที่มีความเต็มเป็นกุศล นะมีความตั้งใจที่ดีมีความตั้งใจที่จะเปล่งเสียงนะเจริญ คำสรรเสริญนะเจริญสติเจริญ ความ รักในพระรัตนตรัยนะ จนกระทั่งเกิดความรู้สึกว่าเป็นสุขจริงๆแล้วเอาความสุขนั้น เกิดความสุขจริงๆขึ้นมาแล้วเนี่ยเราค่อยคิดว่าขอให้ความสุขเนี่ย ได้แก่ สิ่งที่เราจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ตาม สิ่งที่อยู่รอบตัวที่ทำให้เราเกิดอาการขนลุกนั่นแหละ ถ้าหากว่าความสุขของคุณมีกำลังมากพอ มันจะเกิดความเย็นซ่านขึ้นมาเป็นปิติอีกแบบหนึ่ง เป็นอาการที่เรารู้สึกว่าสบายสบายเนื้อสบายตัวสบายใจ แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกับ อากาศรอบๆตัวเนี่ยเปลี่ยนจากความวิเวกแบบสยองน่ากลัวนะให้กลายเป็น ความวิเวกในอีกแบบหนึ่งวิเวกในแบบที่มันเย็นซ่านมันมีความสุขมันมีความลึกซึ้งมันมีความกว้างเปิดออกไปนะครับ แต่ถ้าหากว่า มีอาการขนลุกมากๆในลักษณะอื่นที่มันไม่ได้สยองอะไรเนี่ยนะ เราไม่ได้เกิดความกลัวเราไม่ได้เกิดความหวาดเกรงหวาดวิตกอะไรต่างๆก็ขอให้สวดต่อไปและมองว่า อาการขนลุกนั้นเป็นภาวะปรุงแต่งทางกาย ที่เกิดขึ้นชั่วคราว ถ้าหากว่าเราสวดต่อแล้วเห็นว่าอาการขนลุกนั้น มันเพิ่มได้ มันลดได้มันคงที่ได้ชั่วขณะ คำว่าชั่วขณะอาจจะครึ่งนาทีก็ได้อาจจะ5วินาทีก็ได้อาจจะหลายนาทีก็ได้ ถ้าอยากจะเอามาใช้ในการเจริญสติให้สวดต่อไปเรื่อยๆเลยจนกว่าเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของอาการขนลุกนั้นอย่างชัดเจน เดี๋ยวมันมีมากได้เดี๋ยวมันมีน้อยได้เดี๋ยวมันคงที่ได้เดี๋ยวมันหายไปเลยได้ อย่างนั้นเนี่ยเท่ากับเราเอาการสวดมนต์ มาใช้ในการเจริญสติ ทำบ่อยเข้า มันจะเห็นขึ้นมาว่าอาการขนลุกเป็นอนัตตาจริงๆ มันไม่ได้อยู่ในตัวตนเรา มันไม่ได้เป็นตัวเรา มันเป็นแค่ภาวะปรุงแต่งขึ้นมาชั่วครู่นี่จะเป็นหนึ่งใน ข้อสรุปทางใจความฉลาดทางใจว่าอะไรอะไรเกิดขึ้นโดยเหตุปัจจัยย่อมดับลงเป็นธรรมดา เมื่อเหตุปัจจัยหมดลง ขอให้มองอย่างนี้นะว่า ทุกโอกาสทุกสภาวะธรรมเนี่ย มันคือโอกาสในการเจริญสตินั่นเอง คำถามต่อมา ของ ผมข้ามคำถามของใครไปเหรออ๋อโอเคผมเห็นแล้วขอโทษทีนะของคุณศศิวิมลคำถามที่2นะครับเมื่อกี้ข้ามไป คนที่อดีตชาติเคยทำดีจนส่งผลให้ชาตินี้มีวาสนาดีแต่ชาตินี้ไม่ได้ทำดีต่อ นะคือไม่ได้ต่อยอดทั้งเรื่องของทานเรื่องของศีลเรื่องของสมาธิหรือแค่เรื่องง่ายๆเช่นความกตัญญูอย่างเงี้ยนะเรื่องที่ควรทำไม่ควรทำยังไม่เข้าใจนะคำถามคือคนคนนั้นได้ทำกรรมอะไรมาคะถึงได้มองไม่เห็นความสำคัญของการทำดีทั้งๆที่ชาติที่แล้วทำดีมาแน่ๆวงเล็บนะอันนี้เรียกว่าความคิดที่บิดเบี้ยวหรือเปล่า นะ แล้วก็เราจะทำอย่างไรไม่ให้เป็นเหมือนคนคนนั้นในชาติต่อๆไปที่ได้เกิดเป็นมนุษย์คะรู้สึกกลัวจังเลยนะ ช่วงที่เรารู้จักใครสักคน มันอาจจะเป็นเวลาสั้นๆในช่วงที่เขาหลงผิดได้นะหรือไม่ก็เขาอาจจะหลงผิดยาวๆได้จริงๆมันมีได้หลายแบบนะ ขอให้ เราลึกไว้นะครับพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะครับว่าการที่เราจะท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏเรื่อยๆแล้วจะหวังว่าได้แต่ขึ้นสวรรค์ได้แต่มาเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ใช่วิสัยนะ ยังไงยังไงเนี่ยไม่พ้นนรกแน่นอนนี่คือธรรมชาติของสังสารวัฏเมื่อเกิด ชาติใดชาติหนึ่งที่เรานะมีกัลยาณมิตร พบครูที่ดีแล้วก็มีแก่ใจมีแรงบันดาลใจที่จะประกอบกุศลประกอบบุญ นะก็มักจะเป็นชาติที่ นะมีแต่ความสว่างมีแต่ความเป็นกุศลมีแต่ลักษณะอะไรที่นะจะเกื้อกูลให้จิตใจของเราเนี่ย สูงส่ง เห็นดีเห็นงามตามความเป็นดอกบัวไม่ไป หลงเห็นดีเห็นชอบตามกงจักร เสร็จแล้วจบจากชาตินั้นเนี่ย ธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะลองใจ ด้วยการว่าเนี่ยดีจริงหรือเปล่า ด้วยการลบหมดเลยความจำให้ลืมหมดเลยแต่ตกรางวัลให้อย่างงาม ตกรางวัลให้ตอนที่ลืมแล้วเนี่ยว่าเคยทำอะไรมา ให้มาเกิดในท้องพ่อท้องแม่ที่ดี ให้มีรูปร่างหน้าตาดี ให้มี ผิวพรรณงดงามนะน่ามองน่าจับต้อง ธรรมชาติของจิตที่ลืมไม่รู้ ว่าได้มายังไงเนี่ยกองเงินกองทองเนี่ยผิวพรรณที่ดีผิวพรรณที่งามนี้นะ มีแต่ การเห็นมีแต่การจำได้ ว่าตัวเองหล่อตัวเองสวย ตัวเองร่ำรวย ตัวเองมีดี นะ สัญชาตญาณทางใจเนี่ยก็จะเกิดความรู้สึกหลงขึ้นมา หลงในรูปตนหลงในทรัพย์ของตนหลงในวัยของตนแล้วก็เกิดความประมาทในวัยของตนประมาทในฐานะของตนประมาทในรูปร่างหน้าตาของตน เกิดความเย่อหยิ่งบ้างเกิดความ คิดดูถูกคนอื่นบ้างเกิดความรู้สึกว่าไม่ต้องทำอะไรก็ดีอยู่แล้วบ้าง เข้าใจไหม ธรรมชาตินะเขาให้ลืมนะ ไม่รู้ว่า อุตส่าห์ทำดีมาตั้งเท่าไหร่ อยู่ๆเกิดมามีดีเลย มันก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่าไม่ต้องทำอะไรมันก็ดีอยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้ว ไม่เห็นต้องไปเชื่อใครไม่เห็นต้องไปทำบุญที่ไหน มีดีอยู่แล้ว นี่แหละธรรมชาติความใจร้ายใจดำของธรรมชาติอยู่ที่ตรงนี้นะเขาปิดบังนะเขาไม่พยายามเปิดเผยแล้วไม่พยายามให้ใครเชื่อด้วย ว่าวิบากกรรมมีจริงทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วตรงข้ามเลยเขาปิดบังเต็มที่ เขาซ่อนเขาอำพรางนะ คนทำชั่วบางทีดูได้ดีซะอีก เวลา การให้ผลของกรรมเนี่ยเวลาเข้าคิวเนี่ยเขาเข้าคิวแบบ ที่สลับกันซับซ้อนมากแล้วพระพุทธเจ้าท่านเคยตรัสกับพระอานนท์นะอย่าดูเบาว่าเรารู้เหตุปัจจัยของปฏิจจสมุปบาทแล้วนะเหตุผลของการเกิดเหตุผลของการได้ดีเหตุผลของการได้ชั่ว นะแล้วไปบอกว่ามันเป็นของง่ายไม่ใช่นะมันมีความซับซ้อนมันมี ความ เข้าใจยาก มันไม่สามารถเห็นได้ใน ปุถุชนทั่วไปที่ไม่ได้สดับตรับฟัง ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่มีความสามารถที่จะเจริญสติเห็นเข้ามาในกายในใจนี้จนกระทั่งรู้ว่ากายใจของมนุษย์บันดาลขึ้นด้วยบุญขึ้นด้วยกุศลชะตาชีวิตดีๆบันดาลขึ้นนะด้วยพฤติกรรมนะทางกายทางวาจาทางใจอันงามนะถ้าหากไม่รู้ความจริงข้อนี้เนี่ยสัตว์ก็ประมาทอยู่หลงอยู่ แล้วก็ทำชั่วกัน ไม่ว่าจะยากดีมีจนเนี่ยมีธรรมชาติอยากทำชั่วก่อนที่จะอยากทำดีเพราะอะไรเพราะกิเลส มันยุให้มีราคะราคะก็ผิดหรือถูกก็ไม่รู้นะลูกเขาเมียใครไม่รู้ หรือโทสะนะโกรธอยากฆ่าใครเขาไม่รู้ผิดหรือถูกฆ่าก่อนนะหรือทำร้ายก่อน หรือว่ามีโมหะหลงตัวหลงตน นึกว่าตัวเองดีนึกว่าตัวเองเลิศนึกว่าตัวเองวิเศษนะก็ไม่รู้เราผิดหรือถูกรู้แต่ว่ามันรู้สึกของมันอย่างนี้ก็ยึดอย่างนี้ เนี่ยตัวนี้แหละที่ทำให้นะคนเราเนี่ยไม่ว่าจะเคยทำบุญมาแค่ไหนยังไงยังไงก็พลัดหลงได้ นะทางที่ดีที่สุดพระพุทธเจ้าท่านถึงตรัสว่าออกจากสังสารวัฏซะถ้ากลัวว่าจะพลาดนะมีทางเดียวเลยต้องจบทุกข์ สิ้นทุกข์สิ้นชาติให้ได้ ไม่งั้นไม่มีทางไม่มีทางเลย ไม่ว่าเราจะเป็นสัมมาทิฏฐิแข็งแรงขนาดไหนนะ อย่าว่าแต่เกิดชาติใหม่เลยเกิดชาติเอายังไม่ทันตายจากชาตินี้ก็หลงเป็นมิจฉาทิฏฐิได้เห็นมาเยอะแล้วนะ เอาละครับคืนนี้คงต้อง ล่ำลาแต่เพียงเท่านี้ก่อน ราตรีสวัสดิ์นะครับแล้วก็ขอให้เจริญในธรรมด้วยกันทุกท่านครับ